คลิปนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องราวใน aew กันครับ กับศึกใหญ่ที่มีชื่อว่า Forbidden Door นะฮะ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ aew แต่เป็นการจับมือกับ New Japan Pro Wrestling ด้วย เขาว่ากันว่าศึกนี้เนี่ยได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆ มากมายนะฮะ แล้วก็ทำสถิติไปหลายอย่างเลย รวมถึงจำนวนยอดขายตั๋วด้วย ก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลย
มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดง มีคิวมีบท โปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ
และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะ ผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะ สามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย การจับมือกันของ New Japan Pro Wrestling จากฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ ร่วมมือกับ All Elite Wrestling ทางฝั่งอเมริกา สองค่ายยักษ์ใหญ่นะฮะ ได้มีอีเวนต์สำคัญที่ชื่อว่า Forbidden Door หรือประตูต้องห้ามนั่นเอง เป็นการไปจัดกันที่โตรอนโตแคนาดาครับ และมีผู้เข้าชมมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบหก ที่นั่ง เราจะมาพูดถึงในเฉพาะโชว์หลักเท่านั้นนะฮะ ซึ่งคู่แรกที่เปิดมาในโชว์หลักเลยก็คือการชิงแชมป์โลก aew นั่นเองครับ โดยเป็น เอ็ม เจ เอฟ นะฮะ เจ้าของแชมป์เจอกับฮิโรชิ ทานาฮาชิจากทางฝั่งญี่ปุ่น ในแมตช์นี้ครับ เอ็ม เจ เอฟ ก็ตุกติกตามสไตล์นะฮะ ตลอดแมตช์เลยหาจังหวะเล่นงานอยู่เรื่อยๆ จนตอนสุดท้ายครับ มีดึงความสนใจกรรมการนะฮะ เอ็ม เจ เอฟ ไปเอาเข็มขัดขึ้นมากรรมการก็ไปเก็บของครับ ทานาฮาชิรวบกดไม่มีใครนับให้นะ แล้วก็โดน เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยใส่แหวนต่อยเต็มๆนะฮะ ตอนกรรมการไม่เห็น แล้วก็กดนับสามเรียบร้อยไปนะฮะ เป็น เอ็ม เจ เอฟ สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จ แมตช์ต่อมาครับ ซี เอ็ม Punk ได้เข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์ Owen Hart Cup นะฮะ โดยเจอนักมวยปล้ำจากฝั่งญี่ปุ่นครับ ซาโตชิโคจิมะ แน่นอนครับ ที่นี่ไม่ใช่ชิคาโกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิกิริยาจากแฟนๆตรงข้ามกันในชิคาโกเลย โดยการปล้ำก็มีทั้ง Anaconda Vice ครับ งัดไปแล้วก็เอาไม่ลงนะฮะ ทางโคจิมะก็ใส่คัตเตอร์ก็ยังไม่ชนะเหมือนกัน สุดท้ายครับเป็นฝั่ง ซี เอ็ม Punk เนี่ยได้ยกขึ้นไหล่แล้วก็ใส่ จี ที เอส แบบกักๆหน่อย แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้ เป็น ซี เอ็ม Punk ครับเข้ารอบไป แมตช์ต่อมาเป็นการปล้ำสี่เส้าเลยนะฮะ เป็นการชิงแชมป์ aew International ครับ Orange Cassidy เจ้าของแชมป์เจอกับ Zack Sabre Junior คัตสึโยริ ชิบาตะ และ Daniel Garcia ครับ เป็นแมตช์แห่งการปะทะคารมคมคายและการหักนิ้วมือนะฮะ แต่ละคนเนี่ยมีมาดมีชั้นเชิงทั้งนั้น เดินข่มกันไปกันมาครับ แต่แมตช์ก็ปล้ำไปถือว่าไม่ธรรมดานะ คนที่ชนะได้คือ Orange Cassidy ครับ ชิงในจังหวะสุดท้ายเนี่ยม้วนมากดกาเซียนับสามไปได้ป้องกันแชมป์สำเร็จนะฮะ แต่ตอนจบมียืนเถียงกันต่อครับ เพราะว่าทาง Zack Sabre Junior เนี่ยก็เป็นแชมป์ของทางฝั่ง New Japan World Television อยู่ ส่วนชิบาตะครับ ก็ได้แสดงความเคารพจับมือกับ Cassidy หลังจบแมตช์มีการชิงแชมป์โลกของทางฝั่ง aew ไปแล้วนะ แมตช์ต่อมาเป็นซานาดะครับ ป้องกันแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี World Heavyweight ของทางฝั่ง New Japan Pro Wrestling บ้าง โดยเจอกับ Jungle Boy Jack Perry ครับ จังหวะสุดท้ายซานาดะก็เล่นงานใส่อย่างหนักเลยนะฮะ โดยท่า Shining Wizard ครับ แล้วก็ต่อด้วย Moonsault นะ กดนับสามเป็นฝ่ายเอาชนะแล้วก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้ โดยระหว่างที่เดินกลับครับ Jungle Boy ผู้แพ้นะฮะ ก็ได้เล่นงานใส่ฮุกที่อุตส่าห์มาเชียร์อยู่ข้างเวทีครับ แล้วก็หยิบแชมป์ เอฟ ที ดับเบิลยู ของฮุกเนี่ยขึ้นมาข่มขวัญด้วย ต่อมาครับเป็นแท็กทีม สิบ คนเลยนะฮะบนเวทีเดียวครับ ทีม The Elite ประกอบด้วยอดัมแฮงแมนเพจพี่น้องยังบัครวมมือกับเอ็ดดี้คิงสตันและโทโมฮิโร่อิชิอิเจอกับทีม Blackpool Combat Club ครับ ได้แก่จอห์นม็อกซ์ลีย์วิลเลอร์ยูตะและคลาดิโอคาสเตโนลีโดยมีโคโนสุเกะทาเกชิตะและโชตะอุมิโนะมาร่วมในทีมด้วยปล้ำกันไปนานเลยครับ ยี่สิบ กว่านาทีนะฮะคนก็เยอะมีฝั่งละ ห้า ครับ ซึ่งนักมวยปล้ำหลายๆคนเนี่ยก็คือแนวหน้าของฝั่ง aew บวกกับบางส่วนครับมาจาก New Japan Pro Wrestling ที่มาร่วมด้วย และเป็นตัวแทนจากญี่ปุ่นนะฮะ อิชิอิครับได้ใส่ท่า Brain Buster นะฮะช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้ การชิงแชมป์หญิง aew ครับ โทนี่สตอร์มเจ้าของแชมป์เจอกับวิลโลไนติงเกล คนที่มาคอยช่วยโทนี่สตอร์มเนี่ยก็คือซารายาและรูบี้โซโฮนะฮะอยู่ข้างเวทีติดเลย มีจังหวะที่สตอร์มโดนเล่นงานไปอยู่ตรงมุมเวทีครับ แล้วก็มีแอบดึงกรรมการมาขวางนะฮะ จากนั้นโทนี่สตอร์มก็ใส่ท่า Storm Zero ครับ สามารถกดนับสามและเอาชนะป้องกันแชมป์ไว้ได้ และแล้วก็มาถึงแมตช์ที่หลายคนรอคอยนะฮะ การชิงแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี United States Heavyweight Champion ครับ ของ Kenny Omega เจ้าของแชมป์นะฮะ ปะทะกับ Will Ospreay ความเดือดของแมตช์นี้ครับ กับ สอง สุดยอดนักมวยปล้ำที่ได้รับการยกย่องในยุคปัจจุบัน สู้กันจนได้แผลเลยนะฮะ แถม Ospreay เนี่ยยังเอาธงแคนาดาประเทศบ้านเกิดของ Omega มาล้อเลียนอีกต่างหาก สู้กันอยู่นานที่สุดแล้วครับในศึกนี้นะ ใช้เวลาไป สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะฮะ ปรากฏว่ามีดอนคาลิสครับแอบมาส่งไขควงให้กับออสเปย์นะฮะ พอใช้อุปกรณ์เสริมแล้วเนี่ยก็ยังไม่ชนะ เอาท่า One Wing Angel ของโอเมก้ามาใช้ก็ยังไม่ชนะอีกครับ จนต้องงัดเอาแผ่นรองข้อศอกออกนะ และออสเปย์ก็ได้ซัดเข้าด้วยศอกเต็มๆ ตามด้วย Stormbreaker ครับ จับกดนับ สาม และสามารถกลายเป็นแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี ยู เอส คนใหม่ไปได้นะ ส่วน Kenny Omega เนี่ยแพ้คาบ้านที่แคนาดาเลย คริส เจริโก แซมมี่ เกวาร่า และมิโนรุ ซูซูกิครับ เจอกับทีมของ สติง ดาร์บี้ ออลลิน และเทสึยะ ไนโตะ มีทั้งดาวรุ่ง มีตำนาน มีรุ่นใหญ่ครบเลยในแมตช์นี้นะฮะ ซูซูกิเนี่ยมัวแต่เล่นงานไนโตะเพลินไปหน่อยครับ จับล็อกไปล็อกมาไนโตะก็พลิกรวบกดทีเดียวจอดเลยนะฮะ นับสามผู้ชนะครับเป็นทีม สติง ดาร์บี้ ออลลิน และเทสึยะ ไนโตะ จบแมตช์ไปแล้วเนี่ย เจริโก้ไม่ยอมไปไหนนะ เอาไม้มาไล่ตีใส่ไนโตะ สติงก็เลยขึ้นมาเคลียร์ให้ซะหน่อย และคู่เอกของศึกนี้ครับ ไม่ได้มีการชิงแชมป์แต่อย่างใดนะฮะ แต่ทางสมาคมเนี่ยก็ยกให้เป็นคู่เอกเลยในการปะทะกันของ ไบรอัน แดเนียลสันครับ เจอกับคาซึชิกะ โอกาดะ ใช้เวลาปล้ำไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นาทีนะฮะ ไบรอันเนี่ยคือสุดยอดสายเทคนิคคนหนึ่งเจอกับโอกาดะที่เป็นเบอร์ต้นๆของญี่ปุ่น ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันครับ ไบรอันโดนเล่นงานด้วย piledriver ที่ด้านล่างเวทีนะฮะ ตามมาที่ด้านบนโอกาดะก็ทิ้งศอกทับอีกรอบหนึ่ง รอจะใส่ Rainmaker ครับ แต่ไบรอันลุกไม่ขึ้นแล้ว กรรมการต้องมีทีมงานมาเช็ค ปรากฏว่าไบรอันยังไหวนะฮะ หลบ Rainmaker ได้แล้วก็กระโดดเข่าลอยดัก แมตช์นี้ไบรอันนี่สู้สุดใจจริงๆครับ จะโดน Rainmaker อยู่หลายรอบก็หลบได้อีกและคราวนี้ครับ จับใส่ไบรอันล็อกเกี่ยวคอเกี่ยวแขนม้วนไปม้วนมานะฮะ จนโอกาดะเนี่ยทนไม่ไหวต้อง tap out ยอมแพ้ ซึ่งเป็นเวลานานแล้วครับ ย้อนไปตั้งแต่ในปี สองพันสิบห้า นะฮะ นั่นคือครั้งล่าสุดที่โอกาดะตบพื้นยอมแพ้โดยเป็นการแพ้ให้กับนาชินสเกะนากามูระนี่เอง จนมากระทั่งในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็มาแพ้กับไบรอัน แดเนียลสันด้วยการตบพื้นอีกครั้ง มีข่าวหลังฉากออกมานะฮะ จากทางฝั่ง aew ครับ ซึ่งไบรอัน แดเนียลสันที่ปล้ำอย่างดุเดือดในแมตช์นี้เนี่ย มีอาการบาดเจ็บถึงขั้นแขนหักเลยครับ และเขาก็ได้เปิดเผยออกมาเองเลยว่าแขนขวาของเขาเนี่ยหักและแพทย์และผู้ฝึกสอนของ aew มองว่าอาจจะต้องพัก หกถึงแปด สัปดาห์ด้วยกันนะฮะ ส่วน แดเนียลสันเองครับ ถึงแม้ว่าในแมตช์เขาจะรู้ตัวว่าบาดเจ็บหนักนะฮะ แต่ก็ยังขอปล้ำต่อ ซึ่งตัวเขาเองก็ได้พูดว่านี่คือเรื่องปกติของวงการมวยปล้ำ ส่วนอีกแมตช์นึงครับ ซึ่งจริงๆมี booking ออกมาใน Forbidden Door แต่ถูกยกเลิกไปนะ นั่นคืออดัมโคลเจอกับทอมลอเลอร์ แต่ที่ต้องถูกยกเลิกเนี่ย เนื่องจากอดัมโคลมีอาการป่วยครับ และโทนี่ข่านประธานใหญ่แห่ง aew ก็ได้ออกมาบอกข่าวนี้เองเลย อดัมโคลถูกส่งตัวกลับบ้านครับ เพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะฮะ และทำให้แมตช์ที่วางแผนเอาไว้เนี่ยถูกยกเลิกไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ ทอมลอเลอร์คู่ปล้ำของอดัมโคลก็ได้ถูกส่งไปปล้ำกับเซอร์เปนติโกใน Dark Match เริ่มรายการแทน ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ควันหลงในศึก Forbidden Door ของ New Japan Pro Wrestling และ All Elite Wrestling กันไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ จะมาอัปเดตข่าวต่างๆ รวมถึง Money in the Bank ด้วยก็รอติดตามกันได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ